พระอาจารย์มองพ่อแล้วพูดว่า ในเมื่อโยมรู้แล้วว่าแม่ของโยมอยู่ที่ไหน อาจารย์ขออะไรโยมสักอย่างได้ไหม ได้ครับ อาจารย์จะขออะไรล่ะครับ ท่านยิ้มแล้วบอกว่าไหนๆโยมก็ทิ้งวิชาไปหมดแล้ว รักโยมที่โยมจับมาให้อาจารย์เอาไปไว้ที่วัดเถอะ อย่าเอาไว้เลยโยมของแบบนี้ ไอตอนที่เราจิตใจเข้มแข็งมีวิชาแก่กล้า เขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก แต่วันใดที่เลี้ยงเขาไม่ดี หรือถึงคราวที่เราพลาดพลั้งขึ้นมา มันเอาเราถึงตายเลยนะ เชื่ออาจารย์เถอะ สุดท้ายพ่อก็นำรักยมไปถวายพระอาจารย์ และกราบท่านนับถือท่านเป็นครูอาจารย์อย่างแท้จริง มีพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ทำทานรักษาศีล นั่งกรรมฐานนับตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงปัจจุบัน พ่อบอกว่านี่แหละคือเหตุผลที่พ่อไม่อยากให้ไปยุ่งกับของพวกนั้น สิ่งที่พระอาจารย์สอนให้ประเสริฐกว่ากันเยอะ เพราะทุกวันนี้ชีวิตพ่อก็มีความสุขดี ไม่ต้องคอยระแวงระวังเหมือนเมื่อก่อน มีงานทำ มีเงินใช้ ได้ทำบุญ ได้นั่งกรรมฐาน ครอบครัวมีความสุข เท่านี้ก็พอแล้ว เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ สนุกไหมครับ สำหรับผม เรื่องราวของพ่อได้สอนอะไรหลายๆอย่างเลย มันทำให้ผมเห็นว่า ความดีและบุญนั้นมีกำลังอย่างแท้จริง และสิ่งที่ประเสริฐอย่างยิ่ง คือการมีครูบาอาจารย์ที่รู้จริง ที่สอนธรรมะให้เราเข้าใจและปฏิบัติตามได้ ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังจนจบ หวังว่า EP นี้จะไม่ได้ทิ้งไว้แค่ความตื่นเต้นของเรื่องราวลี้ลับ แต่จะทำให้คุณอิ่มใจไปกับแง่มุมของธรรมะและข้อคิดดีๆนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์ กดถูกใจ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ